แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์จากปูนามาเยอะแยะมากมายเลยครับเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับจากอันคีราฟาร์มเกษตรยุคใหม่นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ได้ทราบกันแน่นอนสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันคีราฟาร์มแล้วก็การเลี้ยงปูนาคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงๆเกิดขึ้นจากน้องจูมเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดปีเมื่อตอนที่เรามีไอเดียตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าเจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบตอนนั้นทำไมถึงออยากให้คุณพ่อคุณแม่มาเลี้ยงปูนาครับ
ก็ตอนนั้นผ่านเอ่อพ่อขับรถทำธุระไปทำธุระค่ะ ก็เลยผ่านฟาร์มปูฟาร์มหนึ่งค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากลองเลี้ยงดู เพราะว่าสวยงามดีค่ะ
ไปหลงเสน่ห์ปูนาจากฟาร์มแห่งหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามาเลี้ยงแบบนี้เพื่อเป็นอาชีพ
ค่ะ
หรือว่าอยากยังไงอยากอยากอยากเราชอบปู
อยากทดลองเลี้ยงดูค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ พี่เจี๊ยบครับยังไงฮะเราต่อยอดมาอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็คือจากจุดเริ่มต้นก็คือจากที่คุณจุมได้เล่าไปนะคะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มทดลองเลี้ยงลองผิดลองถูกกันมาอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็พอเราเลี้ยงปูได้แล้วก็มี ในส่วนของผลผลิตจากปูละกันนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราอะทำเป็นพืชเชิงเดี่ยวก็คือปลูกอ้อยเข้าโรงงาน ปีหนึ่งก็จะได้ผลผลิตครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
พอถึงฤดูฤดูกาลที่มันแห้งแล้งเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าปูนาเนี่ยเป็นสัตว์ ประมงน้ำน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะเราก็เราก็ใช้ตรงนี้ค่ะเข้ามาเป็นอาชีพเสริมพูดง่ายๆเนาะอาชีพเสริมแล้วก็พอเกิดไอเดียว่าพอเราผลิตปูได้แล้วเนี่ยเราจะสร้างมูลค่าปูนาได้อย่างไรบ้าง
ครับ
นะคะ เราก็ได้ได้ความคิดตรงนี้มาก็คือจะมีหน่วยงานที่เข้ามานะคะหน่วยงานที่เข้ามาช่วยในเรื่องของกระบวนการตั้งแต่การเริ่มการเริ่มเลี้ยงปูอันเนี้ยเราคิดเอง
ครับ
ว่าเราเลี้ยงแล้วเราเอาผลผลิตของเราเนี่ยมาแปรรูปมาสร้างมูลค่าจากปูตัวหนึ่งเนี่ยเราเอามาแยกแตกกระจายได้เยอะแยะมากมายเลย
อืม ครับ คือไม่ใช่เลี้ยงปูแล้วก็ขายปูอย่างเดียวแต่เราต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น
นะคะ ใช่ค่ะไม่ได้ว่า ค่ะเพราะว่าปูนาเนี่ยหกเดือนถึงถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะแต่ว่าเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ยสมมติว่าเราขายอยู่ที่กิโลละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
ๆครับ อ่า ครับ
ครั้งหนึ่งเราเก็บได้หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเงินที่ได้มามันก็นิดเดียวเอง
อืม
นะคะแต่ว่าเราต้องเสียเวลาตั้งหกเดือน
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยมาคิดว่าเราจะสร้างมูลค่าจากปูนาตัวหนึ่งเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะเราก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพริกน้ำย้อยปูกรอบนะคะอันนี้ก็ได้กระบวนการคิดมาจากทางพัฒนาฝีมือแรงงานแปดนครสวรรค์เข้าไป
อ่า ครับ อ๋อ ให้ไอเดียเข้ามาท่านผอ.ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขามีวิธีคิดต่อยอดไปแล้วเขาอยากจะแบบไม่ได้ขายปูนาอย่างเดียวเขาอยากจะทำเป็นอย่างอื่นตอนนั้นเราให้แนวคิดเขายังไงบ้างฮะ
คืองี้ครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแปดนครสวรรค์นะครับเรามีโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่
ครับ
เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ นะครับโดยการ เพิ่มผลิตภาพแรงงานให้กับอันคิลาฟาร์ม
ครับ
โดยเข้าไป จัดตั้งทีมที่ปรึกษาแล้วก็เข้าไปให้คำปรึกษาหาปัญหาก่อนนะครับ หาปัญหาแล้วก็วิธีการแก้นะครับแล้วก็มีการจัดฝึกอบรมให้
อืม
นะครับ ก็มีปัญหาอยู่ประมาณสองอย่างนะครับก็คือในเรื่องของการสูญเสียในวงจรการผลิตต่างๆนะครับก็มีการฝึกอบรมในเรื่องของเทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแรงงานนะครับแล้วก็อีกปัญหาก็คือในเรื่องของการจำหน่ายสินค้านะครับก็มีการแก้โดยการจัดฝึกอบรมในเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพการขายโดยการ
ครับ
การขายออนไลน์ต่างๆนะครับนี่คือที่มาของโครงการประดิษฐภาพแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ
อืม ครับผมพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
พอได้รับองค์ความรู้มาแล้ว
พอได้รับองค์ความรู้มาแล้วเนี่ยเราก็มีการให้สมาชิกสมาชิกในกลุ่มของเราทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับใบจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแปดทุกคนก็คือต้องเข้ามาอบรมเพื่อที่จะองค์ความรู้เนี้ย
ครับ อ่า
มาใช้ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันเพราะว่าทุกคนมีอาชีพที่หลากหลายนะคะ
อืม ครับ
ก็คือเราก็ได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ขจัดของเสียออกไปกระบวนการทำงานของเราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีเลี้ยงปูมาปีหกหนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วเราก็เริ่มมาแปรรูปที่ปีหกสามนะคะแล้วก็โครงการนี้เข้ามาเมื่อปีหกห้า
อืม
เราใช้กระบวนการ บี ซี จี เข้ามาในการทำงานในกลุ่มวิสาหกิจของเรานะคะโดยที่ไม่ได้มีของเสียเหลือออกไปภายนอกเลยแล้วแถมยังคืนกลับสู่ชุมชนอีกนะคะ
ครับ อ่า นี่อันนี้คือถ้าดูผิวเผินเนี่ยเหมือนไม่จะไม่เกี่ยวกับปูนานะฮะ
ค่ะแต่เกี่ยว
มัน มันคือกาแฟ
ค่ะกาแฟค่ะกาแฟ
นะฮะ เกี่ยวกับปูนายังไงฮะ
ใช่ค่ะก็คือกาแฟอันนี้ค่ะก็คือเราเอาน้ำหมักปูนาก็คือไคโตซานเนี่ยจากเศษอกปูที่เหลือ
ครับ อืม
เอาไปหมักเป็นน้ำหมักไคโตซานนะคะแล้วก็เอาไปผสมดินปลูกแล้วก็เอาไปใช้เป็นปลูกต้นกาแฟแล้วก็เอาไคโตซานจากต้นไอจากที่เราหมักเนี่ย
ครับ
ไปบำรุงต้นกาแฟแล้วก็เก็บผลกาแฟเนี่ย
ครับ
มาทำงานวิจัยกับทางมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะก็คือเป็นกาแฟที่หมักด้วยจุลินทรีย์
อ่า
ค่ะจากปกติทั่วไปนะก็จะเป็นการบ่มธรรมชาตินะคะแต่อันนี้เราใช้จุลินทรีย์ในการหมัก
อืม นั่นคือส่วนหนึ่งจากปูนาที่เราเลี้ยงเอามาใช้ประโยชน์ต่อยอดได้แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปูนาโดยตรงเลยนะอ่ะอย่างคุกกี้ที่แจกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เป็นคุกกี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ผลิต ค่ะ ค่ะ
มันปูนา
มันปูนาค่ะก็คือปกติเนี่ยทุกคนเขาจะไม่มีของหวานที่ทำมาจากปูเพราะว่าปูมันเป็นของคาวใช่ค่ะ
อ่า ของคาวอ่าครับ
แต่เราอะคิดคิดให้มันแตกกว่าคนอื่นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นคุกกี้มันปูนานะคะใช้ส่วนผสมของมันปูค่ะจากในกระปุกนี้นะคะเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอด
ครับ อืม ครับ อืม ปกติมันปูแบบนี้ก็คือคลุกข้าวสวยร้อนๆ
อ่า ใช่ค่ะคลุกข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆโรยด้วยถ้าคลุกข้าวสวยก็จะโรยด้วยน้ำพริกน้ำย้อยปูกรอบกระปุกนี้เลยนะคะค่ะ
จิ้มข้าวเหนียวอ่า ครับ แหมพูดแล้วหิวเลยฮะ <laughs> ครับ
ก็คือพร้อมที่จะแบบว่าใช้เป็นทานแบบทานเล่นก็ได้เป็นกับข้าวก็ดี
อืม
ค่ะแล้วก็ซอสปูอ่องเข้มข้นนะคะก็คือจะเป็นส่วนมันปู
อ่าแล้วก็นี่มีเป็นเป็น อ่า น้ำปูนาเนี่ยน้ำปรุงรส
อ่าน้ำปรุงรสปูนาค่ะอันนี้ก็คือใช้ผัดหมักเนื้อสัตว์ปิ้งย่างได้เลยค่ะใช้ประมาณว่าอารมณ์น้ำมันหอยเนาะแต่ว่าเราทำมาจากปูนาค่ะพร้อมเครื่องเทศสมุนไพรนะคะ
อืม ครับ ครับ อ่า ครับเวลาจำกัดจริงๆถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วชมรายการ
ค่ะ ค่ะ
NBT มีคำตอบเนี่ยมีราคาพิเศษให้
มีราคาพิเศษให้ทุกผลิตภัณฑ์เลยค่ะเพียงแต่คุณโทรมาว่าเราดูจากรายการ
ครับ
NBT ค่ะเราก็จะมี
ครับ
ราคาพิเศษให้กับทุกท่านนะคะ
ไปซื้อที่ไหนยังไงฮะ
โทรติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด พี่เจี๊ยบปูนาการันตีค่ะ
มีหน้าร้านไหมครับ
ไม่มีเราขายออนไลน์ค่ะ
ขายออนไลน์นะฮะ
ค่ะ
ออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็ผลิตภัณฑ์เยอะแบบนี้
ออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านครับสวัสดีครับนี่คือทั้งหมดของรายการ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ